ขอบคุณทุกคนแต่ยิ้มและตู้ยิ้มและตู้เรียบร้อยมาก
ทุกคนดูเรียบร้อยเรียบร้อยน้องฉันเรียบร้อยมากตอนนี้น้องฉันเรียบร้อยมากอ่ะเป็นยังไงบ้างคะ
กับความสำเร็จของ GMMTV กันในวันนี้ความรู้สึกของเราแต่ละคนเป็นไงบ้าง
ใครใครอยู่นานสุดพี่อ้ายอยู่ไหม
อุ๊ย
เอา ไอ้ยังไปเลยว่า
ไม่ไปถึง ไปรุ่นพี่รุ่นพี่รุ่นพี่ รุ่นพี่ใช่ไหมใช่ไหม
หรือพี่แจน
พี่จอยไม่อยู่
อ้าว
อาจจะถ้าตรงนี้ก็อาจจะเป็นไอค่ะ
เป็นยังไงคะว่าเราเห็น เดี๋ยว
ค่ะ
เห็นเป็นความสำเร็จของ
วันนี้ตอนที่นั่งอยู่ในงานได้ดูแบบ presentation VTR ที่ทาง GMMTV ทำมา ก็รู้สึกว่าแบบ เออมัน amazing เหมือนกันนะ มันว้าวเหมือนกันว่าเราสามารถแบบเข้าถึงกลุ่มคนได้เยอะขนาดนี้ แล้วก็มีแฟนๆ ชาวต่างชาติที่เขาแบบสนใจในวัฒนธรรมไทยของเราจริงๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะล่าสุดไอ้ก็เพิ่งไปอินโดมา แล้วก็ไปกับพี่พลอยเนี่ยแหละ แล้วก็มีแฟนคลับชาวอินโดที่เขามารอต้อนรับแล้วเขาพูดภาษาไทยกับเราอะไรเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่าเฮ้ยเอ้ยสิ่งนี้มันทำให้เราสามารถช่วยเป็นส่วนหนึ่ง ของการเผยแพร่วัฒนธรรมไทยภาษาไทยได้จริงๆ
อ่ะมาวิวกับพี่กับ เป็นไงบ้างคะพอได้เห็นโอ้โห
เรารู้สึกว่า Amazing อย่างที่พี่ไอบอกหมายถึงว่า เราด้วยตัวเราเราไม่ได้มองลึกขนาดนั้นเรารู้สึกว่าพี่ถาเขาเก่งจริงๆที่แบบว่ารวบรวมนักแสดงมากฝีมือ
โห
มารวมตัวกันแล้วก็แบบ
ใช่
ทำอะไรแบบนี้ขึ้นมา
จริงๆก็ดีใจค่ะที่เป็นส่วนหนึ่งของทีมแฟนแล้วก็พวกเราทุกคนเนี่ยดีใจมากๆแล้วก็อย่างที่พี่วิวบอกคือพี่ถาเก่งมากๆจริงๆ
ใช่ค่ะแล้วเราก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆทุกปีเลยค่ะ
อ่ะพี่จูนล่ะคะพี่จูนเคยไป fan meet ต่างประเทศมาด้วย
ใช่
อ่า
ก็
พอได้เจอแฟนๆต่างประเทศเป็นไงบ้างคะ
ใช่ก็ดีใจที่ได้รับรางวัลนี้เพราะว่าส่วนตัวอย่างจูนเนี่ยคือมีแฟนคลับที่เป็น inter fan เยอะแล้วก็เขาไม่ได้ชอบแค่เราคนเดียวแต่ว่าเขาชอบวัฒนธรรมการเป็นอยู่ของเราด้วยเขาจะชอบให้จูนแชร์แบบว่าอาหารไทยว่าแบบจูนชอบทานอะไรแล้วพอเวลาเขาบินมาไทยอะค่ะเขาก็จะมาทานตามใช่รวมถึงเขาพยายามที่จะสื่อสารกับเราเป็นภาษาไทย ตลอดเวลาเวลาแบบแกล้งแซวอะไรเงี้ยอย่างจูนอะจะใช้น้ำยาซักผ้ากลิ่นสับปะรดล่าสุดที่ไป fan fest ที่มาเก๊านะคะเขาก็แซวจูนบอกว่าทำไมฉันถึงได้กลิ่นสับปะรดคือเราพูดเป็นภาษาไทยเราก็รู้สึกว่าเอออันนี้คือแซวนะอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วก็พูดแบบไม่ชัดอะแต่มันมีความน่ารักอยู่แบบเขาพยายามอะไรอย่างเงี้ย
ของหนูก็ดีใจค่ะจริงๆอยากเล่า moment เล็กๆคือพวกเรา 13 ที่กลับมาจากมาเก๊าที่ไป Bud Blossom กันมาก็คือแน่นอนว่ามี food truck ใช่ไหมคะแล้วเขาก็เขียนบนถุงเป็นภาษาไทยว่าแบบอันเนี้ยเป็นขนมปังรสพิสตาชิโอนะแต่มันจะมีความแบบ ผิดผิดถูกถูกนิดหน่อย
คือผิดเป็นภาษาไทย
ใช่
เหมือนพยายามสะกดใช่ไหมลูก
ใช่พยายามสะกดแล้วแบบมันจะแบบหันหัวเข้าหันหัวออกผิดนิดหน่อยแต่คือหนูไปอ่านแล้วมันแบบไม่น่ารักจังเขาอยากให้เรารู้ว่ามันคือรสอะไรเขาแปลให้แต่เขาไม่เห็นภาษาไทยเลยเลยรู้สึกว่ามันแบบเป็น moment ที่แบบน่ารัก
ค่ะหนูก็
ได้มีแฟนต่างประเทศที่แบบมี moment น่ารักน่ารักมาให้เรา
อ๋อ มีค่ะ อย่างล่าสุดที่พี่ไอ้บอกไว้ว่าไปอินโดด้วยกันมา ก็เจอแฟนคลับค่ะพูดภาษาไทยด้วย คือรู้ว่าแบบการเรียนภาษาใหม่ๆอ่ะมันเป็นอะไรที่ยาก แต่เขาแบบพยายามที่จะเรียนเพื่อที่จะมาแบบพูดกับเราอะไรเงี้ย มันก็ทำให้เรารู้สึกแบบเออภูมิใจอะค่ะ แล้วก็ดีใจมากๆด้วย
จริงๆอะคะ
ค่ะก็จากที่ดูวิดีโอข้างในนะคะ ก็รู้สึกดีใจที่ GMMTV ได้เผยแพร่วัฒนธรรมไทยไป เพราะอย่างที่เห็นก็คือชาวต่างชาติเริ่มเรียนภาษาไทยกัน แล้วก็สิ่งที่น่ารักที่สุดคือเขากินอาหารไทยตามซีรีส์ที่เราดูแล้วก็ไปเที่ยวตามสถานที่ในซีรีส์ที่ถ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกน่ารักค่ะประทับใจมาก
เคยคิดไหมว่าคอนเทนต์ไทยของเราแบบ ไปไกลตลาดโลกขนาดนี้
ไม่เคยคิดมาก่อน
ใครจะเป็นคนไม่ได้ว่าแบบเออตอนคือคิดว่าซีรีส์เราแบบ
ไม่คือเราก็ไม่ได้คิดเราก็หมายถึงว่าเราก็ได้รับบทบาทแล้วก็แสดงตามที่ เราได้รับบทบาทมาแต่เราก็ไม่คิดว่า มันจะแบบไปใน ทิศทางไหนได้อีกหมายถึงว่าจะทำให้ชาวต่างชาติมาเดินตามรอยซีรีส์หรือตามรอยภาพยนตร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จเนาะ ให้ฝากแฟนๆหน่อย หลังจากนี้จะได้เห็นอะไรจากพวกเรา ใครก่อนพี่จริงๆก่อนไหมคะ ฝากงานนิดนึงพี่จริงๆว่าจะแฟนๆต่างประเทศแฟนๆไทยจะได้เห็นอะไรจาก
ค่ะก็เมื่อวันงานแถลงข่าวก็ได้เปิดตัวซีรีส์เรื่องรันไม่ชอบวายไปแล้วนะคะ ก็ ปีหน้า ได้ติดตามแน่นอนค่ะฝากด้วยนะคะ
พี่พลอยล่ะคะลูก
ค่ะก็ ฝากจริงๆ ฝากซีรีส์ทุกเรื่องเลยที่เพิ่งขึ้นแถลงข่าวไปเนาะก็อยากจะให้ทุกคนติดตามชมทุกเรื่องจริงๆค่ะ
ค่ะก็ขอฝากเป็นภาพรวมละกันงานแถลงข่าวที่ผ่านมาประกาศออกไปแบบหลายเรื่องมากๆเลยของพี่ๆนักแสดงในค่ายนะคะ แล้วก็ยังมีงาน Starlympic ที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะคะ ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามงานนี้กันค่ะ
พี่ไอ้จะมีซีรีส์ให้เราดูไหม
มีซีรีส์อยู่ยังได้อยากรอดูต้องรอดูได้อยู่ค่ะ เรื่อง Scarlet ยังอยู่ยังอยู่ <laughs> เป็นคำถามที่คนถามมาตลอดว่า เอ๊ะ ยังอยู่ไหมนะ ยังอยู่นะคะ
บอกแฟนๆว่ายัง
ยังอยู่ค่ะ ก็ถ้าเร็วๆนี้คิดว่าก็จะเป็นเรื่อง Scarlet Heart ค่ะ
อ่ะคุณวิวล่ะคะ
ค่ะก็ขอฝากซีรีส์ของเราสองคนด้วยนะคะ ขนมปังชีสเนยค่ะ
ค่ะก็ฝากทุกผลงานของ GMMTV นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ก็ฝากผลงานของเราสองคนด้วย ขนมปังชีสเนยค่ะ ฝากวิวมิมด้วยนะคะ
ค่ะก็สำหรับเราสองคนนะคะ ก็ขอฝากเรื่อง Love Echo ให้รักกลางวันในใจค่ะ คือเรื่องนี้เนี่ยมีการใช้ภาษามือด้วย ซึ่งภาษามือทุกคนอาจจะคิดว่า เอ๊ะมัน global หรือเปล่า แต่จริงๆมันไม่ใช่นะคะ แต่ละประเทศมีภาษามือที่ไม่เหมือนกัน ฟังก็จะแบบได้ จริงเหรอคือมัน
ตอนแรกพี่นึกว่าใช้เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันค่ะแต่ละประเทศมีภาษามือที่ไม่เหมือนกัน ภาษาไทยก็จะไม่เหมือนแบบอเมริกาอะไรอย่างนี้ ก็เลยอยากจะฝากเรื่องนี้ด้วย ก็เป็นแบบตัวสื่อเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับภาษามือของประเทศไทย
แล้วก็ฝากวัฒนธรรมไทยด้วยนะคะ เพราะว่าอย่างประเทศไทยเราเนี่ยมีอาหารที่น่ากินอีกเยอะมากเลย ถ้าใครแบบว่าจะมาไทยแล้วยังไม่รู้จะทานอะไรลองมาถามจูนได้ เพราะว่าจูนจะแนะนำใช่แนะนำได้หลายเมนูเลยก็ฝากด้วยค่ะ
พี่จูนเน้นเรื่องจริงว่ะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ